เจริญธรรม วันนี้จะมี ธรรมะรับอรุณมาฝาก ธรรมะรับอรุณวันนี้จะพูดถึง เรื่องของ น้ำ เปลี่ยนนิสัย พอพูดถึงตรงนี้แล้ว ก็หวังว่าท่านคงจะเดาออกว่าจะพูดถึงเรื่องน้ำอะไร น้ำเปลี่ยนนิสัยก็คือ แอลกอฮอล์ หรือว่า น้ำสุราเมรัยต่างๆไม่ว่าจะเป็น น้ำหรือไม่ใช่น้ำก็ตามอย่างเช่นยาบ้า ยาไอซ์อะไรพวกนี้ก็เป็น ยา ที่เปลี่ยนนิสัยได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำ แต่เมื่อเรา เสพสิ่งเสพติดต่างๆเข้าไป จะเป็นสุราบุหรี่ หรือยาบ้า ยาไอซ์ อะไรก็ไม่ไม่ทราบมีผมจะมีหลายๆอย่างนะ ที่ว่ามันทำให้เปลี่ยนนิสัยได้ มันจะเปลี่ยนไปได้ยังไง ก็เป็นไปได้จริงๆเราจะสังเกตเห็นอยู่ คนที่ เสพโดยเฉพาะก็ สิ่งของมึนเมาอย่างเช่นยาบ้ากับ สุราเป็นต้น เมื่อใครเสพเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนนิสัย จากคนดีเป็นคนชั่ว จากจิตของคนเป็นจิตของสัตว์ เนี่ยคือว่ามันเปลี่ยนนิสัย นิสัย จะเป็นสัตว์อยู่หกชนิด เมื่อเรา ดื่มน้ำเมาเข้าไปหรือเสพสิ่งเสพติดเข้าไปแล้วจะทำให้ เปลี่ยนนิสัยเป็นสัตว์หกอย่าง มีอะไรบ้าง มี หมู มีหมามีงูมีนกมีลิงมีเสือ สี่ประการ หมู เราก็รู้ว่า นิสัยของหมูเนี่ย มัน ไม่เลือกที่นอน มันนอนได้หมด ที่มันสกปรก หรือที่สะอาด หรือใต้ถุนบ้านที่ฝุ่น อะไรก็แล้วแต่ มันนอนได้หมดมันไม่เลือกที่นอน นอนตามข้างถนนหนทางมันก็นอนได้ แม้แต่อาจมของมันที่มันถ่ายอยู่มูลของมัน มันก็นอนได้ มันไม่ แคร์ว่าที่นี่มันสะอาดหรือไม่สะอาด มันไม่สนใจ มันนอนได้ เนี่ยคือนิสัยของหมู และคนล่ะ คนที่เสพติด แล้วก็เมา มึนเมา แล้วก็ เรียกว่า นอนได้เหมือนกันเหมือนหมู คนเมานอนตามข้างถนนหนทางได้ นอนตามใต้ถุนบ้านได้ นอนขี้ฝุ่นได้ ไม่รู้สึก อายอะไรเลย นอนได้หมด เนี่ยมันเหมือนกันไหม คนขี้เมา เหลียวยุบเหล้า นอนได้เหมือนหมู นี่เขาเรียกว่า น้ำเปลี่ยนนิสัยจากคนดีกลายเป็นหมู ประการที่สอง เหมือนหมา หมานี่มันนิสัยมันเนี่ยชอบเห่า ชอบเห่าชอบหอน นะ หมาชอบเห่าชอบหอน เวลาใครมามันก็หอนมันก็เห่า บางทีมันก็เห่าเสียงดัง บางที เห่า ตามวัดตามบ้านต่างๆนี่หมามันชอบเห่า เนี่ยเขาเรียกว่า หมาเห่าแต่คนเราเมื่อกินเหล้าเมาเหล้าแล้วมันไม่ได้เห่านะ มันไม่ได้เห่าแต่มัน ชอบด่า ถ้าเมามาแล้วเนี่ยด่าพ่อก็ได้ด่าแม่ก็ได้ ด่าลูกก็ได้ ด่าคนอื่นได้ด่าพระได้ ถ้าเมาแล้ว นิสัยชอบด่า เหมือนหมาชอบเห่า แล้วก็ หมาเห่าแล้วมันก็หอน มันก็หอนดังไปทั่วยิ่งหมาติดสัตว์เนี่ย มันจะหอนไป ทั่วหมดดังมาก เหมือนกันคนที่ติดสุราแล้วเมาแล้ว ไม่ว่ากลางวันกลางคืน ก็โห่ร้อง ก้องไปทั่วทำให้คนรำคาญ ไม่ได้ ไม่มีสติอยู่ ไม่รู้ไม่นึกว่าคนคนเขาน่ะเขาจะเบื่อจะหน่ายเขาจะรำคาญหรือเปล่าไม่ไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ย เป็น นิสัยของหมา แล้วก็ข้อสามงู เราจะสังเกตเห็น งูเวลามันเลื้อยไปนะ มันไม่เห็นมีงูเลื้อยตรงๆนะ มันก็เลื้อยคดไปคดมาเฉไปเฉมา ดูรอยงูแล้วมันก็ก็เห็นอย่างนั้นรอยงูมันก็โค้งไปโค้งมามันไม่ตรง เหมือนกันคนที่กินเหล้าแล้วมันเดินไม่ตรง เดินเฉไปเฉมาเฉไปเฉมาล้มลุกคลุกคลานนะ เหมือนกับงูนี่แหละคือนิสัยของงูเข้ามาแล้ว สามสัตว์แล้ว ต่อไปก็เป็น นก นกนี่มันจะ เสียงร้องไม่หยุด นกเอี้ยงเอ่ยนกอะไรเอ่ยเนี่ย มันจะร้อง ไม่หยุด เหมือนกันคนที่ เมาแล้ว ไม่มีสติพูดไม่หยุดเหมือนกัน แม้แต่พระกำลังเทศอยู่ ก็ยังพูดแข่งพระเทศ เนี่ยเขาเรียกว่า พูดมาก จนขาดสติ คนเงียบๆเนี่ยไม่ค่อยพูดน่ะพอดื่มสุราไปแล้วน่ะพูดเก่งเหลือเกิน พูดไม่หยุดจนคนอื่นรำคาญ ไม่รู้กาลเทศะ เวลาปฏิบัติธรรมเวลาฟังเทศน์มันก็ยังพูดอยู่นั่นแหละเนี่ยเรียกว่า นก นิสัยนก และอีก สองประการก็คือนิสัยลิง ปู่ย่าตายายของเรา หรือว่าใครๆก็ตามพ่อแม่ก็ตามใครก็ตามนะไม่ไม่ไม่พูดถึงว่าเป็นญาติของเรามันหรือไม่ใช่ญาติหรอก ไม่ว่าจะเป็นชาติศาสนาภาษาใดก็ตามเมื่อดื่มเหล้าเข้าไปแล้ว เมาแล้ว มีกิริยาไม่ ไม่นิ่ง เหมือนกับลิง จับโน่นจับนี่คนอื่นแย่คนนั่นแย่คนนี่ เวลาดนตรีขึ้นมาแล้วก็ร้องรำทำเพลงได้ทุกท่าทุกบทบาทหมดเลย น่าอายแต่ก็ยังทำ เพราะขาดสติเนี่ย คือ เขาเรียกว่าน้ำเปลี่ยนนิสัยนิสัยกลายเป็นลิง นะ ดูเถอะญาติโยมทั้งหลายคนที่ เรียบร้อยนั่นแหละแต่พอกินเหล้าเข้าไปแล้วนะ มันรำวงได้ทุกท่า เต้นรำได้ทุกท่า อันนี้แหละคือ เรื่องของลิง สุดท้ายก็คือเสือ เสือนี่มีแต่ความโหดเหี้ยมทารุณ ไม่ปราณี มันเห็นวัวเห็นควายเห็นช้างเห็นม้าเห็นนกเห็นหมาเห็นคนมันจะตะปบจะกัดหมดเลย กินเป็นอาหาร มันไม่มีเมตตามันไม่สงสาร เหมือนกันทุกวันเนี่ยที่เกิดเรื่องราวทุกอย่างคนฆ่ากัน ก็เพราะอะไร เนี่ยเดือดร้อนฆ่ากัน วุ่นวายทุกวันนี้เดี๋ยวพ่อฆ่าลูก ลูกฆ่าพ่อ คนนั้นฆ่าคนนั้นคนนี้ฆ่าคนนี้ ลงหนังสือพิมพ์ ลงวิทยุ ลงทีวี อาชญากรรมต่างๆส่วนใหญ่แล้วก็ จะเกิดจากสาเหตุการดื่มเป็นหลัก แต่ว่าดื่มเหล้าเมาเหล้า แล้วก็เกิด คลุ้มคลั่งขึ้นมา หรือเสพยาแล้วคลุ้มคลั่งขึ้นมาทำร้ายผู้คนที่เป็นปุพพการีก็เยอะ ฉะนั้นอ่ะ วันนี้เลยเอาเรื่องของ อ่า เรียกว่า น้ำเปลี่ยนนิสัย นิสัยคน คนที่ ดื่ม จัดคนที่เสพสิ่งเสพติดแล้วก็เป็นภาพหลอนแล้วก็ทำให้เกิดเป็นกิริยาต่างๆเหมือนสัตว์หกอย่างหนึ่งหมู สองหมาสามงู สี่นกห้าลิงหกเสือ วันนี้ก็ขอฝาก ธรรมะวันนี้เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนโดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ